สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้ว เสียงไก่แก้วยายจ๋าคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิมาเพิ่มเติมเรื่องราวอีหยัง ยายจ๋าสิมาขอเตือนภัยจักหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นน้อย ผู้สิฟังว่าน้อยก็น้อย ผู้สิฟังว่าอันหลายก็หลายเนาะพี่น้อง เหตุเกิดสดๆร้อนๆ เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่มิตรเข้ามาหลายหลาย ผู้นั้นก็อยากอันเปิดเฟซบุ๊กรายได้ ผู้นี้ก็อยากเฮ็ดยูทูบรายได้ ผู้นั้นก็อยากเฮ็ดอันนั้นนี่เปิด มีตั้งแต่อันมิตรเข้ามาหลายๆ มิตรภาพหลายๆเข้ามา ผู้เข้ามาเป็นมิตรภาพก็ดีดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาหา แม่จ๋าก็ได้ ย่าจ๋าก็ได้ คือทางเฟซบุ๊กนั่นคือแม่จ๋าเด้อค่ะเด้อ ทางยูทูบนั่นย่าจ๋าสวีเดนค่ะ มื้อนี้สิมาเตือนภัยแม่นหยังว่าติ ถืกกับเจ้าของมาสดๆร้อนๆ หว่างสองมื้อที่แล้วค่ะพี่น้อง มื้อวานไปเก็บเห็ด ไปเข้าป่าพู้น ไปไกลๆพู้นน่ะ มันก็เลยบ่มีเวลามาเว้ามาคุยกับหมู่ ก็เลยสิเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาหลายรูปแบบค่ะพี่น้อง มาเฮาก็ต้องเบิ่ง เข้ามาขอเป็นเพื่อนนะ เฮาต้องเบิ่งโปรไฟล์ก่อนเด้อ คันไอ้กดเบิ่งโปรไฟล์แล้ว คันบ่เห็นท่าบ่ดี ก็ขอโทษ ลบออกไป อันนี้ย่าจ๋าถืกกับเจ้าของ สิมาเว้าให้ฟังแม่นหยังติ มาในรูปแบบใด อันนี้มาหาย่าจ๋ามาในรูปแบบ เขียนว่า ไอ้คุณอัน สวัสดีครับ คุณเป็นคนหนึ่งผู้โชคดี ว่าซั่นว่า โชคดีคุณจะได้รับเงิน 60,000 ว่าซั่นว่าแหม เอ้า ย่าจ๋าก็เลย อันคุณพร้อมจะรับหรือยัง ว่าซั่น เขียนมาถามย่าจ๋า เอ้า บัดย่าจ๋าก็เลยว่า ว่าสิบ่ตอบดอกพี่น้อง ทีแรกก็เลยโดยความที่อยากฮู้เนาะ โดยความที่อยากฮู้ ย่าจ๋าก็เลยลองๆเขียนไปเบิ่งกันนะ มันสิมาในว่าจั่งใดว่าซั่น ย่าจ๋าก็เลยว่า เอ้า ฉันไปโชคดีอะไร ฉันทำอะไรให้บริษัทคุณ ฉันถึงจะโชคดีเงิน 60,000 ก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วเราคนไทยด้วยกัน เราก็ต้องสนับสนุนคนไทยด้วยกัน สุ่มจับอันหมาย สุ่มจับอันที่เขามาเป็นเพื่อนนี่แหมค่ะพี่น้อง ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดีว่าซั่นว่า เอ้า คือสิได้ง่ายแท้เงิน 60,000 ซั่นดอก ว่าเขียนไป ทำไมจะได้ง่ายจังเงิน 60,000 นี้ ฉันทำงานเป็นเกือบปีนะ ถึงจะได้เงิน 60,000 ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เอ้า แล้วคุณจะรับหรือไม่รับล่ะ ว่าซั่นว่า เอ้า ถ้าสม บาดนี้ย่าจ๋าก็เลยมาคิดเด้ เอ้า สิลองเขียนไปเบิ่งว่าถ้าสมมุติสิรับมันสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นว่าน่ะพี่น้อง บัดย่าจ๋าก็เลยลองเขียนไป ถ้าสมมุติว่าฉันจะรับจะให้ฉันทำยังไง คุณต้องทำตามเงื่อนไขที่บริษัทเขาวางไว้ว่าซ่านว่าแหมพี่น้อง บาดนี้สิอวยเขาไปเฮาสิให้เฮารับสิเฮาเฮ็ดตามเงื่อนไขเขาได้บาดนี้ ยายจ๋าก็เขียนต่อแล้วเอ้าสมมติว่าเงื่อนไขแล้วคุณจะให้ทำยังไง ฮู้บ่พี่น้องว่าให้ยายจ๋าส่งเงิน 3,500 มาทางบริษัทแล้วพนักงานเขาจะเอาไอ้กรอกใบสมัครของคุณเข้าไปทางบริษัท แล้วเขาจะโอนเงิน 63,500 ให้คุณว่าซั่น 3,500 ต่อจาก 60,000 คือความหมายว่าเงินที่เฮาไอ้โอนเข้าไปแหมพี่น้อง เอ้า กูก็คือฟังข่าวมาหลายอันคนหลายหม่องหลายเว้าอยู่ว่าซั่นดอกว่า คันคิดในใจยายจ๋าเด้ คันยายจ๋าก็โอน 3,500 คันมันไปตั๋วผู้อื่นกับผู้อื่นก็โอน 3,500 มื้อหนึ่งหนึ่งมันสิได้บ่น้อยติเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ยายจ๋าก็เลยว่าโอ้ยมัน ถ้าทำแบบนี้เงินมันได้ง่ายเกินไปยายจ๋าก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ยายจ๋าไม่อยากได้หรอกยายจ๋าขอสละสิทธิ์ให้คุณไปช่วยคนอื่นซะไปอย่ามาหลอกกันเลยถ้าเป็นคนไทยด้วยกันอย่ามาหลอกคนไทยด้วยกันเลยคนอื่นก็อย่าไปทำกับเขาแบบนี้ยายจ๋าก็เลยขออนุญาตนะคะยายจ๋าขอบล็อกนะยายจ๋าเลยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาหลายรูปแบบมาหลายอย่างคือเห็นน้องสาวคนหนึ่งที่เพิ่นอันมาเตือนหมู่ในคลิปเลี้ยวคือกันก็มาในรูปแบบว่าโทรมาว่าเป็นหลาน นี่ล่ะบอกให้เขาอันโอนเงินให้แน่จ่ายเงินให้อันนั้นนี่ก่อนแน่ เงินเอาออกบ่ได้ โดยมากค่ะลางเที่ยเฮ็ดเงิน ทางโทรศัพท์นี่ก็บ่เป็นผลดีปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ก็บางเทื่อก็ระมัดระวังเตือนภัยไว้แน่ยาจ๋าเลยว่าโอ้ยคือสิมาหาง่ายแท้เงินว่าซั่นดอกว่าเงินมันก็แฮ่งหายากซ้ำสิ 3,000 สมัครเข้าไปก็มีอยู่ดอกแต่ฉันบ่เอาฉันขอสละสิทธิ์ก่อนเด้อว่าซั่นดอกยาจ๋าก็เลยขอโทษขอบล็อกเด้อว่าซั่นดอกว่าก็เลยบล็อกไปพุ่นละนาโปรไฟล์ลงเป็นอาเซียไอเฮียเป็นรูปทองคำทองหยังหลายๆพุ่นเด้พี่น้องคันแม่นผู้มักโลภก็สิติดอันคำล้อคำเว้าของเขาเด้พี่น้องคะคำมันเว้าเป็นตานี่คือหยังเด้คันผู้บ่แม่นว่าผู้มักโลภล่ะคันผู้สมมุติว่าเฮาคิดต้องการอยากได้เงินมันสิแม่นอีหลีติกูโชคดีอีหลีติจั่งซี้ก็มันก็เป็นไปได้พี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันประสบการณ์เคย บ่แม่นบ่เสียเปรียบเคยเสียเปรียบมาเที่ยหนึ่งแล้วตั้งแต่ โดนๆแต่มันขึ้นมาใหม่ๆพุ่นพี่น้องมันมีจดหมายมีกระดาษมาหายาจ๋าอยู่เมืองไทยน่ะ อันนี้คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปยาจ๋าสิมาอันเว้าให้ฟังอีกที่ยาจ๋าประสบการณ์มาพี่น้องก็ได้เสียเงินไปคือกันตะกี้ก็เลยตั้งแต่มันเริ่มต้นใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องแต่ยาจ๋าอยู่เมืองไทยตั้งแต่เฮ็ดงานเป็นครูพี่เลี้ยงพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ขอฝากพี่ฝากน้องขอเตือนภัยทุกคนเด้อค่ะพี่น้องต้องระมัดระวังโปรไฟล์แต่ละคนก็เบิ่งให้มันดีๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคน ปลอดภัยทุกคนค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ